แกห้อยสร้อยไปแล้วนะฮะ ผมให้ห้อยสร้อยไปแล้ว เฮ้ยทุกคน เสียงแปลกประหลาดมากเลยอ่ะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับ ก็ทุกคนครับ จริงๆเนี่ยเรื่องราวที่คืนนั้นเนี่ยที่ผมมาตรงนี้เนี่ย มันน่าจะจบสิ้นไปสักทีได้แล้วนะครับตั้งแต่มาเจออาจารย์ คนนั้นแล้วก็มาเจอไอ้หางเนี่ย มันหักหลังผมจริงๆผมไม่อยากจะมาตรงนี้อีกแล้วนะครับ แต่เมื่อหนึ่งคืนที่แล้วนะครับ อยู่ๆเนี่ยผมก็ไม่รู้นะแปลกประหลาดอะไร เพื่อนผมนี่แหละน้องชายมันนะฮะเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วมาหาส่องกบส่องเขียดนะ แล้วไม่รู้ว่าอยู่ๆเนี่ยเดินมาโผล่ที่นี่ได้ไงนะ อันดับแรกนะครับ มันมากับน้องเพื่อนผมเนี่ยเขามากับ น้องเขานะครับแล้วอยู่ๆเนี่ย เสียงหัวเราะ เหมือนว่าวันนี้จะเป็นลางไม่ดีผมแล้ว คือเพื่อนผมเนี่ยเขามาส่องกบกับน้องเขาแล้วทีนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะน้องเขาเนี่ยอยู่ๆเดินยังไงไม่รู้ก็เหมือนโดนไอ้หางเนี่ยตอนนี้จับตัวน้องเขาไปนะครับ แล้วมันไม่สามารถเข้าไปเอาตัวน้องมันได้เลยนะมันก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะฮะ ผมว่าตาแก่คนเนี้ยยิ่งนับวันก็ยิ่งเริ่มแบบว่าไม่สนใจเลยละเริ่มให้ลูกน้องเนี่ยเริ่มลามปามอะไรเยอะแยะวันนี้เนี่ยผมจะมาจัดการตาแก่ด้วยตัวผมเองนะผมจะจบเรื่องราวเรื่องนี้แล้ววันนี้เนี่ยผมเอาของดีมาด้วยนะครับเป็นสร้อยนิลของหญิงเพชรนะครับที่หญิงเพชรไปนั่งสมาธิแล้วก็ท่านชายนั่งสมาธิแล้วก็ท่านปู่นะได้นั่งสมาธินะครับ วันนี้ผมจะมาจบเรื่องราวเรื่องนี้ด้วยตัวผมเองจริงๆผมไม่อยากมาที่นี่แล้วนะครับทำไม มันถึงทำแบบนี้ทำไมไม่ถึงต่างคนต่างอยู่ผมกะว่าจะไม่มายุ่งละวันนี้ตาลุงต้องคุยกับผมให้รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องเอาไงก็เอากันนะพี่ๆ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะเดินทางต่อแล้วมันแปลกเมื่อเช้านี้แดดออกพอเวลาตกบ่ายนิดเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยฟ้าเริ่มมืดหมดแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นลางดีไม่ดีผมก็จะขอวัดด้วยตัวผมเองแล้วมาคนเดียวจบเรื่องราวด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ ก็ทุกคนนะ ตอนนี้ก็ผมเดินลงมาเสร็จแล้วนะ มันค่อนข้างที่จะลื่น ไม่กล้าถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะล้มเหมือนรอบที่แล้วนะ โอเคพี่ๆ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะจบเรื่องราวด้วยตัวเอง แล้วตอนที่ผมเดินมาตอนนี้เนี่ย ณเวลานี้ เป็นตอนบ่ายนิดเดียวนะทุกคนแต่ดูฟ้าดิ จากที่เมื่อเช้าเนี่ยฟ้าคือแดดออก ท่วมเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผมไม่อยากจะมาที่นี่แล้วนะครับ ไม่อยากจะมารบกวนแต่ว่า เพื่อนผมเนี่ยน้องมันหายนะครับ มันให้ผมมาแต่มันไม่มา และตอนนี้ผมได้ยินเสียงอะไรมากมายเลยนะ สถานที่แห่งนี้บอกเลยว่าตาลุงเขาไม่ได้อยู่แค่คนเดียวแน่ๆมันต้องมีอะไร พิลึกหรือว่ามันต้องมีอะไรแปลก ประหลาดกว่านั้นฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้ตาลุงแกจะอยู่หรือเปล่า จะเจออาจารย์หรือเปล่า จะเจอไอ้ห่างหรือเปล่า ผมก็พร้อมที่จะลุยกับมัน เหมือนผมเจอแกนั่งทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมเห็นเทียนลอยอย่างเดียวนะ นี่ ผมเห็นเทียนลอยนะ เสียงเดิมที่คุ้นเคย เหมือนแกจะรู้แล้ว ว่าผมมา วันนี้แหละเอาไงเอากัน ตาลุง
那对呀，那好噻，
เฮตูลี่
没。
เขาบอกว่ารู้แล้วว่าต้องมา เขาหยอดเทียนไว้ตั้งนานแล้ว ดี ดีละที่รู้ว่าผมจะมา ดอนนับเลขก็เลื่อนเลยพี่ล่ะ
也不来个也去个吧也吧。
นู้ลบไปก็เห็นดามิ่งนี่ ผมถามว่าแล้วลูกน้องเขาไปไหนหมด เขาบอกว่าทำไมต้องเห็นลูกน้องเขาล่ะกลางวันแบบนี้มาคุยกับเขาดีกว่า เขาก็อยู่กลางคืนนะเขาไม่อยู่ นับเลขอ้วนนอกเหรอบ้าหมอ
โอ้บ้า
เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับเขานะ กลางวันเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่กลางคืนนี่ไม่ใช่แล้วนะเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเขาเนี่ยดีนะครับ ดอป้าเนยนี่อย่าสโกให้เนยนี่ ให้เนยเหรอ อาปื้นเนี่ยอาปื้นเนี่ยนับเล่พ่อเว้ยนับเล่เลยบ้าไปเลยที
这伢话，你来办法出个去，那给做个哈，给做吧哈，要得吧，有这体也给。
สิญญาบ้าหมอ แต่ลุงแกบอกว่า เรื่องที่ลูกน้องแกจับตัวใครไปเนี่ย แกไม่รู้เรื่องหรอก แกบอก จิตใจผมเองผมว่าผมไม่เชื่อนะเนบ้าสิญญาอยู่กะเยยสิญญาบ้า
耶是伢吧，可能也是这个吧，
ที่บ้า
哦，
ดูว่า
也这这个吧也吧，可能没来回来，我回来乱了吧吧喂。
เหมือนว่าตาลุงแกจะโมโหด้วยนะผมถามว่า ไปไหน เอาน้องชายเพื่อนผมไปไว้ไหน แล้วลูกน้องเขาไปไหนหมด เขาบอกว่าเขาไม่เห็น ในที่วิวซี่ปะอย่าไม่ทราบเดี๋ยวห้อยกี่วะคุณ
ที่บ้านอ่ะ ที่บ้านคนนี้ มาป่วย吧喂。
เขาบอกเขาไม่เจอนะ ผมเองก็ไม่เชื่อหรอกพี่ ว่าเขาจะไม่เจอ บรรยากาศก็ครึ้มเลยนะผมว่าน่าจะมีอะไรสักอย่าง เขาน่าจะทำให้บรรยากาศครึ้มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ เพียงยังไม่ทราบเดี๋ยวห้อยกี่ว่าคุณ ในที่มันยุติอะผมบอกเขาว่าไม่เจอนี่ไม่ได้เพราะเรื่องพวกนี้เขาต้องรู้เห็นเชื่อปะ เพียงยังไม่ทราบ เขาจะทำอะไรก็ไม่รู้ เหมือนว่าตอนนี้แกจะเพ่งเล็งมาทางผมนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กลัวเป็นอย่างใดนะ เพราะผมเองก็รู้สึกอยู่แล้วว่า ลุงแกไม่น่าจะอยู่คนเดียว น่าจะมี ลูกน้องแกมองผมระแวงนี้ด้วยแหละ เขาก็เพียยังไม่สักเราห้อยกี่ เพียอะไรไม่เจ้ามึง
呀，也没啥，
เยอะๆครับ
为嘛也没啥伊。
เขาบอกว่าจำหน้าเขาให้ได้จำหน้าเขาให้ดีกลางคืนใครคิดจะมาลอง ถ้าจะเจอเขามันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเขายังให้เห็นแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด เขาบอกนะ มันไม่ใช่อย่างที่คิดเขาจะไม่ออกมาให้เห็นง่ายๆเนี่ยเพียยังไม่ทราบนะห้อยจะกิน เขาบอกแบบนี้นะ
也没啥呢，给呀靠，给呀靠。
ผมถามเขาแล้วเหมือนเขาจะมีอารมณ์โมโหนะแล้วตาลุงแกชี้หน้าผมแล้วก็บอกให้ผมกลับนะฮะ แกชี้หน้าผมแล้วก็บอกให้ผมกลับอย่างนั้น ผมจะขอ แบบคุยแกดีกว่าดีๆตรงๆเลยนะ ในที่บ้าหมอตาภาษาเลอะๆพ่อนี่
ที่บ้า
ประตูดู
ที่บ้า
เขาบอกเขาไม่เห็น ผมเองผมไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเขาจะไม่เห็น คือเราต้องใจเย็นๆนะ แต่ลุงแกไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะเมื่อก่อนนี่แกไม่ได้มีอารมณ์แบบนี้หรอกแต่ตอนนี้ผมขอไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าผมรู้สึกว่าผมเองก็เริ่ม ระแวงแล้ว มันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะขอส่องดูข้างหลังก่อนนะฮะ เพื่อความแน่ชัดเจนมันตาลุงแกเลี้ยงทั้งปอบ แล้วก็เลี้ยงทั้งไอ้หางตอนนี้แล้วก็มีเพื่อนแกที่เป็นหมอผีวิชาคมเก่งมากเลยนะ เนี่ยรองเท้าปริศนาด้วย เนี่ยรองเท้าปริศนา นะครับตอนนี้นะ แต่เราไม่เจอวี่แววเลยนะ จะมีลูกน้องเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยผมมาเนี่ย ตอนเนี้ยผมยังไงก็ได้นะพี่ๆผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะฮะ ลองฟังดิ เหมือนว่ามีคนจ้องมองผมแล้วก็ พูดกันเยอะแยะเลยเหมือนคล้ายๆว่า จะออกไปปรากฏตัวเล่นงานผมดีหรือเปล่านะ ลองฟังได้ยินป่ะพี่ ก็ดี ผมเองก็พร้อมเหมือนกัน แกก็นั่งเฉยเหมือนจ้องมองผมแบบไม่พอใจอย่างมากเลยนะวันนี้ แกบอกว่าแกรู้ว่าผมจะต้องมาเพราะว่าผมไม่ได้มาที่นี่เนี่ยนานมากแล้วนะมาแค่ตอนนี้มาช่วยน้องพิมพ์ เดี๋ยวผมจะถามเรื่องราวน้องพิมพ์ด้วยว่าแกรู้ป่ะดอตแต่เนยรู้จะปื้อบ้าพ่อเนี่ยสิญาก่อ
ယစညာပါခုနေ
นับเล่พ่อก้อยนี่
เอาနေယစညာပါ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เขาไม่เห็นหรอกเพราะเขาไม่อยู่ มันจะเป็นไปได้เหรอเขาไม่อยู่ แสดงว่าแกน่าจะอ๋อน้ำมันน้ำเปล่เนี่ยกว่านี้นะเฮีย
แม่
เขาบอกว่าเขาให้ลูกน้องเขาแล้วก็เพื่อนเขาเนี่ย เฝ้าบ้านไว้ แล้วผมจะถามเรื่องไอ้ห่างนะ ดอตเตอร์ลูกออตันยาเนี่ยตาบอกความสู้ๆเนี่ยอาจจะให้แกนับเล่เลยอ่ะ
แกจะบ้า แกดีไว้บ้า
อ๋อ ไอ้ห่างนะไอ้ห่างมึงไม่น่าเลย ตาลุงแกบอกว่า ไอ้ห่างเนี่ยมาหาตาลุงแก มาขอความช่วยเหลือ อยากมีวิชาคมอะไรก็ไม่รู้ ตาลุงแกบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็มาอยู่ที่นี่เฝ้าบ้านให้แก ไปก่อนเดี๋ยวแกจะให้วิชาอาคม ตาลุงแกบอกอย่างนี้นะ ดอมุชาคอเวอาซิอุนอกเหรอป่ะหมอ
โอ้บ้า
กลางวันแบบนี้ไม่เจอไอ้ห่างแล้วก็ไม่เจอเพื่อนแกที่สัก เต็มตัวเนี่ยอาจารย์คนนั้นนะ บอกเบอร์ผมก็ไม่เจอเลย เจอแค่ตาลุงคนเดียว ผมน่าจะเอาอยู่นะ เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว นี่ดูได้รถตากระจุง
ฮ่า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 
ลุงแก
ฮ่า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 
เงินนี่มาข้อพื้
โอ้ยนี่ละตาพวกกับพี่อ๋อ
ตาลุงแกบอกว่ากลับไปเถอะ มาก็ไม่มีอะไรแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอะแต่อย่ามาที่นี่กลางคืนอีก รีบกลับฝนมันจะตก แสดงว่าเรื่องฝนลุงแกทำให้ฝนตกกันดิตาจูนี่นะมานี่ตาจูอะ
แม่
ลุงแกบอกว่าแกไม่ได้ทำอะไรเลย มันอยากจะตกของมันเอง เมื่อเช้าเนี่ยบรรยากาศยังดีอยู่เลย พอผมมาที่นี่ปุ๊บฝนฟ้าเริ่มเปลี่ยนละ ตาลุงเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่ๆนะ จริงๆนะฮะไม่ธรรมดาอย่างที่คิดนะ เรารักแล้วก็เราให้เกียรติเขามาโดยตลอดโดยการที่ซื้อโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณนี้ ซื้อโซลาร์เซลล์ซื้อผักมาให้เขาปลูกดูนะพี่ๆนะตอนเนี้ย ผักที่ผมเคยเอามาให้เขาเนี่ย มันงามเหลือเกินฮะ นี่ อุ๊ย เขาคิดว่าผมจะกลับหรือเปล่า เดี๋ยวก็คือเธอกวาดอะไรบ้างอย่าได้กินเดี๋ยวบอกว่า
แม่
ก็บอกดูไปเถอะนี่แหละ ดูทุกคนนะเขาก็ปลูกนะ นี่แหละผักอะไรต่างๆนานา ที่ผมเคยเอามาให้ ตาลุงแกเนี่ยปลูกนะ เห็นปะ ตอนนี้แกเริ่มทำเป็นขั้นบันไดแกอายุปูนี้แล้วไม่น่าจะทำแบบนี้ได้นะ พี่ๆลองคิดดูนะอันนี้เหมือนราวเลย ดีนะผมไม่ได้ลอดราวมาด้วย นี่ผมใส่ของดีมาผมไม่ได้ลอดราวนะ โอ้ยแต่ลุงแกฉลาดนะ ไม่รู้แกทำอะไรของแกดูเหมือนประตูเลย เหมือนประตูอะไรสักอย่างนะฮะอันนี้ก็เหมือนต้นหนาม นี่ต้นหนามแล้วก็เหมือนประตูแล้วก็ ลอดไปก็จะเป็นราวอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เหมือนเป็นขั้นบันไดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอาไว้ผลักขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่สถานการณ์ตรงนี้ก็ลุงแกปลูกข้าวโพดปลูกอะไรด้วย ตรงเนี้ย พอเข้าใจได้แล้วทุกคนเคยเห็น พริกไหมฮะ ผมไม่รู้ว่าตาลุงแกปลูกได้ไงผมไม่เคยเจอเลยนะสำหรับตัวผมเองนะตั้งแต่ผมเกิดนะ ผมยังไม่เคยเจอเม็ด พริกเนี่ยสีม่วงเลยนะอันนี้สำหรับตัวผมนะ ตัวผมเองนะฮะพี่ๆนะ ผมไม่เคยเจอพริกเม็ดสีม่วงเลยนะเห็นปะ นี่นะครับเป็นพริกจริงๆนะเม็ดสีม่วง ตาลุงแกเอามาจากไหนวะเนี่ยพริกเนี่ย ดูนะพี่ๆนะเม็ดสีม่วงจริงนะนี่ อันนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหาผมหน่อยนะ ว่าพริกสีม่วงนี่คือมันเป็นพริกสายพันธุ์ไหน นี่นะครับ มันสวยนะสำหรับผมอะ นี่นะแล้วเริ่มแปลกประหลาดขึ้นทุกที ถิ่นฐานที่แกอยู่นะ นี่เหมือนจะเป็นราวนะดีนะผมไม่ลอดเข้าไปนะฮะ ไม่รู้ผมรอดไม่รอดผม ไม่ได้สังเกตเลย ผมเพิ่งมาสังเกตนะ เดี๋ยวผมจะถามแกอีกครั้งหนึ่ง ว่าแกเจอ เพื่อนน้องผมหรือเปล่า ในที่เยสโกกว่าพือ เยสโกบึ้งนี่
จะที่บ้า
เขาบอกเขาไม่เจอนะ ผมมันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะกับตาลุงนะ หลายที่ละ ในเวทีวัดเกลออุดมุงได้นี่ นักมาเมื่อละ
อย่าจะมูดาลอ
ไม่รู้แกจะทำอะไรนะ นมาเมื่อละพื้
อย่าจะมูดา
กลาไปลูก กลาไปสู้ แกห้อยสร้อยไปแล้วนะฮะ ผมให้ห้อยสร้อยไปแล้ว เฮ้ยทุกคน เสียงแปลกประหลาดมากเลยอะ เสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงเลยซิดิโย นิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้วพี่ ตาลุงแกนิ่งไปแล้ว รู้เรื่องสักที ตาลุง ผมบอกแล้วผมไม่เคยทำใคร เดี๋ยวผมจะดับเทียนก่อนนะพี่นะ ตอนนี้นะครับเหมือนว่าตาลุงแกเนี่ยจะนิ่งแล้วก็สงบไปเลยนะ ตอนนี้นะ เหมือนตาลุงแกจะนิ่งแล้วสงบแล้ว สร้อยนะพี่ๆนะ นี่ดู ดูนะครับ สร้อยนะอยู่นี่ ไม่รู้นะหลังจากนี้ผมจะเจออะไร ผมจะรอดูแกนะครับ เฮ้ย ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนที่ไม่อยากยุ่งเลยไม่อยากทำใคร ตาลุงแกจะทำของใส่ผมนะพี่ๆนะ ผมเห็นกับตาแล้วนะว่าแกกำลังจะเป่าเทียนใส่น้ำแล้วก็เหมือนจะคล้ายๆจะลาดใส่ผมนะแต่ผมจัดการตาลุงแกก่อนนะเอาสร้อยของหญิงเพชรนะครับไปห้อยไป คล้องคอตาลุงแกก็แสบปวดร้อนนะพี่ๆนะ แล้วก็เสียงหลงแบบผู้หญิงเลยนะถ้าพี่ๆสังเกตนะฮะ เสียงร้องดังมากเหมือนเสียงผู้หญิงไปเลยอะ เอาแล้วไงไม่รู้อะ ผมจะรอลูกน้องมัน ผมจะรอลูกน้องมัน มาเอาไงเอากัน วันนี้นะครับ ผมเองก็พร้อม ผมคิดไว้นานแล้วนะว่าเรื่องนี้ผมต้องมาจัดการด้วยตัวผมเอง ให้แกนอนแน่นิ่งไปก่อนนะพี่นะ ตอนเนี้ย เราทำอะไรไม่ได้นะ นี่ แกนอนนิ่งไปเลยนะ นอนไป ตาลุง ผมไม่เคยอคติกับลุง แต่งานนี้ลุง ทำร้าย น้องเพื่อนผม เราก็ต้องเจอกันหน่อยลุง ทุกครั้งผมมาดีกับลุงตลอด ครั้งนี้นะ ถือว่าผมขอแก้แค้นลุงแล้วกัน แน่นิ่งไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอลูกศิษย์ลูกหาเขาหรือเปล่า ผมก็รอตรงเนี้ยมา เอาไงก็เอากัน นะครับ ที่ผมต้องทำแบบนี้เพราะผมมีเหตุผลนะ สร้อยอันเนี้ย จะทำให้ตาลุงแกเนี่ย หายจากความคิดแบบนี้แล้วก็ของในตัวเนี่ยจะได้ออกไปด้วยนะ แกน่าจะเจ็บแล้วก็ปวด แสบร้อนจริงนะพี่ๆ ตอนนี้ยังไม่ตื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเอาสร้อยคืนนะ เดี๋ยวผมจะดูว่าตาลุงแกยังหายใจหรือเปล่านะ ปกตินะพี่ ยังหายใจนะ แล้วผมให้ดูใบหน้า ใบหน้าของตาลุงเขา น่ากลัวมากเลยนะ เห็นไหม เนี่ยสร้อยหญิงเพชร นี่ มันจะมีสิ่งรอบๆด้วย แน่นิ่งไปเลย เรื่องนี้ตาลุง ผมมาเอาคืน ผมจะไปเอาสร้อยหญิงเพชรออกแล้วก็ผมจะกลับจากที่นี่เลยนะ ไม่รู้ว่าแกจะฟื้นเมื่อไหร่ ผมไม่รู้ แต่ผมต้องไปจากที่นี่ให้ไวที่สุดนะครับ นี่ เหมือนแกจะงัวเงียงัวเงียนะ ผมได้สร้อยคืนแล้ว เอาไงเอากัน ผมขออนุญาตไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าแกจะตื่นมาตอนไหนนะ ผมไม่ปลอดภัยแล้ว เหมือนมีเสียงคนเดินมาด้วย ตอนนี้นะ ผมออกจากที่นี่ก่อน ไม่รู้ว่าตาลุงแกจะเอาคืนผมเมื่อไหร่ ตอนนี้ผมมาเอาคืนตาลุงแล้ว ไปก่อนพี่